เอานี่สุ่มอะไรเนี่ย สุ่มก็สุ่มตัวละคร ฉันได้ตัวละครน่ารักหรอเนี่ย เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ได้ ว้าวตัวละครฉันสวยมาก เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปบอกในกลุ่มดีกว่า อาแสดงว่าเราต้องถูกชวนเหรอเนี่ย แต่ยังไม่มีใครสักคนนึงมาชวนเราเลย ถ้างั้นแฮกระบบเลย รหัสอะไรวะเนี่ย เข้ากลุ่มได้แล้วเว้ย แอะจะโกหกยังไงดีอ่ะ อ๋อ ชื่อคิตตี้ดีกว่า มาแล้วรอทุกคนนางได้ตัวละครอะไรกันบ้างแหกตาดูสิ อย่าปากเสียหุบปาก จ้าแม่คนดี เออเอาแล้ว ไอ้โบมัดนางหายไปไหนเนี่ย สงสัยมันจะเข้ากลุ่มไม่ได้มั้ง
Kitty underscore five six seven eight U A.
นี่เธอเป็นใครเนี่ย ฉันคือโบไง เธอจำฉันไม่ได้หรือไง ออโบทำไมเธอเข้ามาช้าจัง เดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนนะ สองชั่วโมงผ่านไป มาแล้วรอทุกคน มาแล้วจ้า ไปเล่นแมวห้าคนกันไหม ไปหมด โอเคไปกัน อ้าวทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย นั่งรอดีกว่า หกชั่วโมงผ่านไป โนนี่ผ่านมาตั้งหกชั่วโมง เล่นเกมอะไรว่านานเกิน